เบื่อกันหรือยังจ๊ะ ของขวัญรับขวัญหลานแบบเฉยๆขอแนะนำให้ทำแบบนี้เลยค่ะ แผ่นทองแท้ 96.5 เลเซอร์ชื่อ หรือรูปภาพแทนความหมายในใจและแทนความทรงจำมีค่าให้กับคนสำคัญของเรา ได้ทั้งทองแท้ได้ทั้งความหมายที่ดี แบบนี้ผู้รับก็ปลื้มสุดๆเลยค่ะ และแผ่นทองคำแท้สามารถได้ทุกรูปแบบเลยค่ะ จะเป็นโลโก้ยี่ห้อภาพน่ารักน่ารักตัวหนังสือแทนความหมายดีๆค่ะทองคำนี้น้ำหนัก 1 สลึงนะคะลูกค้าสั่งทำเป็นรูปภาพพร้อมตัวหนังสือหน้าหลังด้วยกันเลยค่ะ ดูดีมีความหมายรับขวัญลูกได้อย่างสวยๆเก๋ๆเลยจ้าใส่บนคอเด็กแล้วก็น่ารักแบบนี้เลยรับขวัญหลานแบบนี้เอาคุณแม่ไม่กล้าเอาไปขายต่อแน่นอนเลยจ้า สวยน่ารักกำลังดีเลยนะคะ สามารถสั่งทำได้กับห้างทองรักศิริคลองหลวงหน้าตลาดสดอัยราหาภาพสวยๆสักหนึ่งใบความหมายดีๆสักหนึ่งคำมาให้คนสำคัญหรือคนที่คุณรักกันดีกว่าค่ะออมทองก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ แผ่นทองมีตั้งแต่ขนาดน้ำหนักครึ่งสลึง 1 สลึงใส่ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ สามารถเลือกเลเซอร์เป็นคำแบบภาพก็ได้นะคะ จะคิดตามชิ้นงานต่างๆ แยกต่างหากจากราคาทองค่ะเลือกให้ของขวัญมีค่าแบบนี้ ใครก็ประทับใจค่ะ วันนี้ทางร้านของเราจะส่งให้กับลูกค้าถึงชัยนาทเลยค่ะ2ชิ้นเลยนะคะ คุณแม่สั่งทำให้คุณลูกค่ะ สนใจสั่งทำกับซอได้นะคะ กดลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์ TikTok ทักหาเราทาง Facebook หรือ LINE ค่ะของขวัญดีๆแบบนี้ซอแพ็คให้ฟรีจะส่งถึงที่ไม่คิดค่าบริการค่าส่งค่ะ แล้วสั่งมานะ